สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวชมที่ปราสาท หรือว่าปรางกู่แก้งสนามนางนะฮะ ตั้งอยู่ที่ บ้านแก้งสนามนาง ตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งปรางกู่แก้งสนามนางนี้ เป็น ปราสาทที่สร้างใน วัฒนธรรมของเขมรโบราณนะครับ และเป็นปราสาท หรือปรางกู่หลังแรกและหลังเดียว ในประเทศไทยนะที่หันหน้า ของตัวปราสาทไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งปราสาทนี้ปกติหรือปรางกู่ หรือปรางหรือกู่นะฮะกู่ในภาษาอีสานจะเรียกว่ากู่ ปรางนี่ก็ทางภาคกลางแล้วก็ปราสาทนี่ก็คือลักษณะของปราสาทหินทั่วไปนะฮะ ซึ่ง ปราสาทแห่งนี้เนี่ย คาดว่าสร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 15-16 นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นก่อนที่ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สมัยก่อนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ เมื่อก่อนนะฮะ พื้นดินเนี่ย มีการ ขุดค้นนะฮะ จะเห็นว่ารอบๆนี้ มีดินทับถมขึ้นมานะต้องขุดลงไปอีกสักประมาณ ต่ำจากพื้นดินปัจจุบันนี้ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ และลักษณะของ ปรางกู่แก้งสนามนางนะฮะ วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นศิลาแลง นะครับ เป็นศิลาแลงกรอบประตูเนี่ย แล้วก็ฐานนี่ก็เป็น หินทรายบ้างนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าทางด้านนี้นะฮะจะมีการ ทำเป็น ฐาน แบบที่เป็นท้องกระดานเป็นอะไรนะฐานบัวคว่ำบัวหงาย นะทางฝั่งนี้จะเห็นชัดนะครับ ซึ่งตัวปรางนั้นก็ ถูกปล่อยทิ้ง รกร้างมานานนะฮะจะเห็นว่ามีต้นไม้ขึ้น มาอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วก็มีการ ตัดทิ้งไปเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ต้นไม้นี่รากมันจะชอนชัยเข้าไปในตัวปราสาทจะทำให้ตัวปราสาทเสียหายนะครับ นี่ก็คือความสวยงามของ อารยธรรมเขมรโบราณที่ยังหลงเหลือ อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าเส้นทางนี้ มาตั้งแต่นครวัดนครธมมาทางปราสาทตา เมือน มาพนมรุ้งมาปราสาทหินพิมาย แล้วมาปราสาทนางรำ มาปราสาทแก้งสนามนางแล้วก็เส้นทางนี้ อารยธรรมของโบราณจะปรากฏไปถึง ปรางกู่ในตัวอำเภอชัยภูมิไปถึงปรางสามยอด ของตัวเมืองลพบุรีนะฮะซึ่ง อารยธรรมขอมโบราณนี้อาณาจักรขอมโบราณจะแผ่อำนาจแผ่อิทธิพลอยู่ใน เขต สุวรรณภูมิตรงนี้นะฮะโดยเฉพาะในเขตอีสานใต้นี่จะมี ปราสาทหินโบราณ อย่างนี้เยอะมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ